ทำบุญ
สวัสดีครับวันนี้นะคะพีเตอร์เกวันนี้นะคะพี่สาวชนเสพอยุธยาครับมาที่
นะส่วนหนึ่งก็เข้าไปข้างในเลยเราจะได้ทำ ประกอบพิธีทำบุญทักษิณานุปทานแล้วก็ถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์
งานสงกรานต์ปีสองห้าหกแปดนะครับ
สามเณร
ไม่ว่าจะเป็นเทศกาล
ที่มาร่วมในงาน
ทำบุญ ขน
ประเพณีสงกรานต์ในครั้งนี้อาเจริญพรท่านอัครินทร์เข้าไปข้างในเลยจ้ะ
ทรายเข้าวัด นะคะ ส่งน้ำพระหรือว่าจะเป็นการเราทำรำวงต่างๆ
พาตัวแทนเข้าไปเนาะบางส่วนก็อยู่ที่นี่ประจำจุดนะอาเจริญพร
หรือว่าจะเป็นทำสร้างหลังคาโบสถ์นะครับ ที่วัดใหม่ยายแป้นนะคะบอกเลยว่าสนุกสนานกันอย่างแน่นอนสำหรับปี
แป้ง
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็สว่างตังปากหลักทุกๆคนเลยนะคะ
ค่ะก็ เป็นการมาทำบุญที่สนุกมากๆนะคะ ได้ทั้งบุญได้ทั้งความ อิ่มอกอิ่มใจนะคะ เรามีกิจกรรมการประกวดการก่อเจดีย์ทรายขนทรายเข้าวัดนะคะ สรงน้ำพระสวดมนต์กานะคะ แล้วก็มีรำวงสาวๆหน้าตาสวยๆสดใสกันทุกคนเลยนะคะ อยากจะให้มาร่วมงานกันยังทันนะคะ เรามีงานกันถึงเย็นถึงค่ำเลยค่ะ มาสนุกด้วยกันเล่นน้ำกันนะคะสำหรับพระ
รางวัลค่ะพี่ส้มรางวัล
อ่าก่อเจดีย์ทรายมีรางวัลด้วยนะคะ ที่หนึ่งสองพันบาทค่ะ
ที่สอง
ที่สองเท่าไหร่คะพันห้าที่สาม
ที่สาม
ห้าพันไอ้หนึ่งพัน
หนึ่งพัน เชิญชวนแล้วนะคะ
เชิญชวนค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะเจอกันค่ะ
วัดมาเด็กวัดมาถึงแล้วนะคะ
เวทีรำวงมาตรฐานนะคะยี่สิบบาท
ค่ะนางรำรออยู
รอบละยี่สิบบาท
่
ถ้า วี ไอพีก็พันหนึ่งก็ได้นะคะ
ยี่สิบบาท
รอบละยี่สิบบาท